โอ้นี่นะครับอันนี้ใหญ่แล้วนะครับโอ้ใหญ่มากเลย ว้าว สวยไหมล่ะครับ นี่ก็จะเป็นแตงกวาด้วยนะครับรูปร่างเจ้าก็ ใหญ่มากเลยนะ น่ากินไหมล่ะครับ ดูนะ รสชาติเป็นไงครับ สวัสดีครับอยู่กับผม Losa Channel นะครับซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ที่ไร่นะครับอยู่ที่กระท่อมนะ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปเก็บแตงกวานะครับซึ่ง แตงกวาก็หลายๆคนก็อาจจะ รู้จักนะครับ แต่ถ้า เป็นแตงกวาบนดอยก็ จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะ ซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคนก็ อาจจะไม่รู้จักนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีที่ อื่นนะครับ มาวันนี้ก็ เราไปเก็บแตงกวาดอยนะครับไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอ้ไปเลยครับ เรามาชมบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนจะไปเก็บนะนี่นะนี่ อันนี้ฟักทองนะ อันนี้สระน้ำเล็กๆนะครับ กับเก็บน้ำยาม หน้าแล้งนะครับ โอ้วิว อันนั้นก็สวนข้าวโพดนิดนึงนะโอ้สวยมากเลย ก็ไร่ที่นี่ก็เป็นไร่สวนผสมนะคือปลูกทุกอย่างนะครับนี่ มีข้าวโพดมี ฟักทองนะครับ แล้วก็มีอีกหลายชนิดนะ ไปเราไปเก็บ แตงกวาดอยกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ใจไม่ไหวแล้ว ครับตอนนี้ก็เรามาถึง อันนี้ก็จะเป็น ต้นของแตงกวานะครับนี่นะ ต้นของแตงกวาก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดอกแตงกวานะครับ โอ้สวยมาก นี่นะครับเราเห็นแล้วนะครับนี่โอ้แตงกวานะครับเป็นยังไงครับ โอ้อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่นะครับยังไม่ใหญ่เต็มที่นะ โอ้นี่นะ ก็ถ้าเราไม่ใหญ่ก็เรายังไม่เก็บนะครับ ปล่อยให้ ใหญ่กว่านี้ครับเราถึงจะเก็บกินนะ เราไปหากันต่อนะครับ โอ้นี่นะ จอดเต็มเลยครับ โอ้นี่นะครับอันนี้ใหญ่แล้วนะครับโอ้ใหญ่มากเลย อันนี้ก็เราไม่เก็บนะครับเราจะเอาเป็นแนวนะ แนวไว้ ปลูกปีหน้านะครับ เราไม่เก็บนะ นี่นะครับคือทุกคนเราเจอแล้วนะครับนี่นะ ง่ายๆครับ ใหญ่มากเลย โอ้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะ แตงกวาก็จะลูกใหญ่ๆนะ แตงกวาดอยนะครับ นี่นะ เรามาเก็บกันเลยนะครับ ว้าว สวยไหมล่ะครับ นี่ก็จะเป็นแตงกวาดอยนะครับรูปร่างเจ้าก็ ใหญ่มากเลยนะ ซึ่งวันนี้ผมจะทำ ตำแตงนะครับตำแตงดอยนะมา ไปกันเลยนะไปที่กระท่อมนะเราจะไปทำ เมนูแซ่บๆกันเลยนะครับซึ่งผมชอบกินมากเลยนะ เรามาเก็บมะเขือกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขิงนะครับเราปลูกไว้กิน ในไร่นะครับ นี่สวยงามมากเลย นี่นะครับ เผ็ดๆไปเลยครับ แซ่บๆนะครับ แล้วก็ตามเลย นี่ครับ แล้วก็ใส่ น้ำตาลนิดนึง ให้กลมกล่อมนะ อันนี้ชูรส ใส่หน่อยหนึ่ง อันนี้จะเป็นเกลือ ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ นะครับ ขาดไม่ได้ก็ปลาร้านะครับ คนเข้าไป เราก็ใส่ นี่นะ มะเขือ เพิ่มความเข้มข้นแน่นอน โอ้นี่นะครับหน้าตา หน้าตาอร่อยมากเลย นี่นะ ครับก็หลังจากที่เราตำพริก อะไรเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาผ่า แตงกวาดูนะว่าเป็นยังไงนะ ว้าว ใหญ่อะครับ ว้าว นี่นะครับแตงกวาดอยนะโอ้ นี่นะครับผมใช้วิธีขูดนะ นี่ ซึ่งผมใช้วิธีขูดนะครับ โอ้ โอ้เยอะมากเลยนะ โอ้เนื้อเยอะมากเลยนะดูดิ เอา หลังจากที่เราขูดเสร็จนะครับ แล้วก็นี่ ผสมเลย มาตำเลยครับ โอ้ย โอ้ย น่าจะอร่อยขนาดไหน ขาดอะไรบ้างครับ เผ็ดมาก หลังจากที่เราตำเสร็จก็ นี่ครับ เราเสิร์ฟด้วย เปลือกแตงกวานะ หั่นพร้อมเสิร์ฟเลยครับ ใส่อีกครับ ใส่อีก ใส่มันหมดเลย สวยแน่นอน เมนูแนะนำเลยครับ เมนูแนะนำ รับรองแซ่บแน่นอน เสิร์ฟแบบฉบับของ Losa Channel นะครับ เสิร์ฟไม่เหมือนใครนะครับอันนี้ โอ้ เสร็จแล้วนะครับ ว้าว รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ช้อน นี่ครับ น่ากินไหมล่ะครับ ดูนะ รสชาติเป็นไงครับ โอ้ เผ็ดมาก ก็สามารถลองทำกินได้ง่ายๆนะครับ ถ้าใครตำอร่อยก็ อร่อยมากเลยนะ ดูนะ โคตรอร่อยเลย เผ็ดมาก อร่อยมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะ โอ้ยเผ็ดมากเลยครับ ใส่ไม่ยั้ง ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว นี่กินดีกว่า เริ่มจะเผ็ดแล้วนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เผ็ดมาก ก็ถ้าใคร ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะ ก็ นี่ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ